มาดูในเรื่องของการจ่ายเงินรับจำนำข้าวกันไปนะคะ ซึ่งล็อตแรกก็ได้ผ่านไปแล้ว ต้นเดือนนี้เป็นล็อตที่ 2 แล้วนะคะ ยังมีการจ่ายอย่างต่อเนื่องนะคะ ทางด้านของธกสเองก็คาดว่าจ่ายเงินจำนำข้าวให้ชาวนาครบ 40,000 ล้านบาทภายในสัปดาห์นี้ค่ะ ทางด้านของความเคลื่อนไหวอีกจังหวัดหนึ่งนครพนมก็ทยอยจ่ายเงินจำนำข้าวให้ชาวนาในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ด้วยค่ะนายสมชายวิทย์ดำรงรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมหัวหน้าส่วนราชการมอบเงินโครงการรับจำนำข้าวให้กับชาวนาที่ทำการธกสเมืองนครพนม โดยธกสสาขาศรีสงคราม ปลาปาก โพนสวรรค์และก็สาขาอำเภอเมือง ได้เร่งจ่ายเงินให้กับชาวนาในช่วงของวันหยุด เพื่อให้ชาวนาจะได้นำเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายในการเตรียมการทำนาในฤดูกาลต่อไป ซึ่งจังหวัดนครพนมก็ยังคงเหลือยอดค้างจ่ายให้กับชาวนาในโครงการรับจำนำข้าวอีกประมาณ 7,000 คน เป็นเงินประมาณ 700 ล้านบาท ซึ่งธกส.ก็จะเร่งจ่ายให้เสร็จภายใน 3 วันทำการหลังจากที่ได้รับเงินจัดสรร ด้านของนายสุพัฒน์เอี้ยวฉายผู้ช่วยผู้จัดการธกส.สรุปยอดการจ่ายเงินจำนำข้าวให้แก่ชาวนาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคม ถึงวันที่ 1 มิถุนายนจ่ายเงินไปแล้วประมาณ 348,000 คน คิดเป็นเงินมูลค่ารวม 35,000 ล้านบาท จากยอดเงินที่ธกส.สำรองจ่ายไว้ก่อน 40,000 ล้านบาท คาดว่าจะใช้เงินส่วนนี้หมดในวันที่ 5 มิถุนายนนี้ส่วนที่เหลืออีก 50,000 ล้านบาทกระทรวงการคลังโดยสำนักบริหารหนี้สาธารณะได้เร่งการกู้เงิน เพื่อจัดสรรเงินมาจ่ายให้กับชาวนา พร้อมยืนยันชาวนาจะได้รับเงินค่าจำนำข้าวได้ครบทั้งหมด ภายในวันที่ 22 มิถุนายนนี้อย่างแน่นอน